สวัสดีครับวันนี้พามาชม รถนะครับผม สายวิบากนะครับ Enduro นะครับมีทุกสภาพนะครับ NSR DT นะครับ เดิมๆครบๆนะครับผม594 125มีหมดนะครับ มาดูคันแรกครับ CRF 250 Rally ปี 2017 นะครับ ไม่ 12,000 ระบบไฟติดครบนะครับ หน้าปัดโชว์ วันนี้มาดูครับหน่อยนะครับผม detail สีก็ เงาๆนะครับไม่มีรอยเข้าป่า ยางใหม่ไป22ครับ ติดเครื่องครับ ชุดสีแท้ทั้งคันนะครับ รถไม่เคยเข้าป่าครับผม ระบบไฟติดครบ ไฟเลี้ยว แตรดัง ครับ นี่ครับ ดูคันต่อไปครับเป็น MTX 125 นะครับผม ล้อ DAD Japan ขาดแค่ปีกหม้อน้ำนะครับปีกหม้อน้ำมีให้นะครับผม คันนี้มีเล่ม ชุดโอนนะครับ เล่มชุดโอน 38,500 บาทนะครับคันนี้ ล้อ DAD ยางใหม่หน้าหลังนะครับ เครื่องดีท่อสูตรนะครับ คุ้มนะครับคันนี้คุ้มเลยครับ คุ้มนะครับคันนี้เรือนไม้เดิม ครบ ครับมาดูคันที่สองนะครับลืมบอกไปคันนี้ราคา 109,000 บาทนะครับ อันนี้เป็น MTX นะครับ ชุดหน้าเป็น MTX 200 RLL นะครับแต่งเป็นตัว RLL นะครับอาร์มหลังเป็น อาร์มปีเนียมญี่ปุ่นนะครับผม ไฟหน้าแท้ ญี่ปุ่นนะครับ เครื่องก็ ทำใหม่นะครับเครื่อง ใหม่ตะแกรงหลังได้มี เรือนไม้200นะครับ ติดเครื่องดูครับ เปิดกุญแจครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เลี้ยวติดนะครับ นะครับ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม เครื่องเงียบๆล้อ DID หน้าหลังนะครับผม ตามสูตรเดิมนะครับผม คันนี้ 59,000นะครับ ผมชุดหน้าชุดหลังก็คุ้มแล้วครับผมท่อสูตรเบิกใหม่รถทำใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้ เป็น MTX 125 เครื่อง JD05 นะครับเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ อะไรเดิมนะครับตะแกรง ครบนะครับผม ยางหุ้มโช้คไม่ขาดนะครับ กาดแข็งมีฝาปิดแบตมีนะครับ อะไรครบๆนะครับคันนี้ ราคาเราๆนะครับ 43,000นะครับ ติดเครื่องให้ฟังครับ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ เดินเบานิ่งๆครับ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ นี่ครับผมล้อเลี่ยมๆ ไฟหน้าไฟหลังติดนะครับ 43,000นะครับผมดำเหลือง ในตำนานครับ มาดูสีฟ้านะครับ สีฟ้าเป็น MTX 125 นะครับ ทำสีฟ้าตัว200ญี่ปุ่นนะครับผม สีเป็นระบบ 2K นะครับ นี่ครับ มีเล่มครบนะครับ อันนี้ เดินเบานิ่มๆไฟติดครบนะครับ ไฟเบรกติดนะครับ เดินเบานิ่มๆเลย ไฟเลี้ยว ติดปกตินะครับไฟเลี้ยวแท้นะครับผม ไปเร็วๆนิดนึงนะครับผมคันนี้เดิมโรงงานเลยนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ 43,000 บาทนะครับ รถทุกคันส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ค่าส่งคิดตามจริงนะครับ คันนี้เดิมโรงงานครับผม สีเดิม ครับไฟหน้าแท้ ปลายท่อเดิมนะครับ สีเครื่องไม่เคยทำครับผม สีถังเดิม 45,000นะครับคันนี้ เล่มชุดโอนครบภาษีเต็ม เครื่องดีครับ เครื่องดีนิ่มๆได้เลยครับ ระบบไฟติดครบ ไฟติดครบนะครับผม คันนี้ก็เป็น MTX 125 นะครับ เครื่อง เดิม นะครับผมติดขับได้เหมือนกันนะครับ ถอยออกไปให้ดูนิดนึงครับ ติดขับได้ปกติ นะครับ เปิดโช้คนิดนึงครับ นะครับ น้ำมันหมดนะครับผม <laughs> ครับคันนี้เครื่องโอเคนะครับเครื่องดีระบบไฟติดนะครับ คันนี้ 35,500 นะครับผม คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับติดจองนะครับ รอโอนคันนี้ไม่มีเล่มนะครับผม 19,900 เครื่อง LS นะครับ LS 125 นะครับ อันนี้น่าจะน้ำมันหมดนะครับผมอันนี้ ครับรถเข็นออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็น DT 104ไม่ใช่นะครับDT 125 594นะครับผม เล่มโอนครบภาษี66เครื่องดีนะครับ ไฟติดครบนะครับ ภาษี65นะครับผม ไฟติดครบนะครับผม แต่ดังครับ จบนะครับคันนี้ 55,000 บาทนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศ ทุกคันนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ครับ อันนี้เป็น เดิมโรงงาน ทั้งคันนะครับ DT Mono ล้อ Racing Boy นะครับ เครื่อง ไม่ปอกนะครับอันนี้ เดี๋ยวเปิดโช้คนิดนึงครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ครับ ก็ยืนอยู่ตั้งนานนะครับ เดี๋ยวปิดนะครับ ประมาณนี้ครับผม มาดูสองคันสุดท้ายครับ NSR นะครับผมใจ NSR NSR ปวม อันนี้ลืมบอกราคานะครับราคาอยู่ 53,000นะครับ ส่งได้ทั่วไทย อันนี้ NSR SP 49,000ตัวที่สองนะครับผมเล่มบน นะครับเหมือนเดิม ครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ไม่ดังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น RW นะครับผมเล่มชุดโอนเหมือนกันนะครับ 19,900นะครับ ไม่มีน้ำมันนะครับคันนี้
9,900นะครับ เล่มชุดโอนนะครับผม
นี่ครับผม
ทั้งหมดนี้รวมส่งทั่วไทยนะครับ
ค่าส่ง คิดต่างหากนะครับผม นะครับส่งได้ทั่วไทยครับ นี่ครับผม สนใจคันไหนก็แคปรูป ทักไลน์ผมเบอร์ที่ลงไว้ใต้คลิปได้เลยครับ มีราคาพิเศษให้นะครับผม ภาคใต้เรทค่าส่งอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ 3,500 3,800 นะครับ ภาคเหนืออยู่ประมาณ 2,500 2,800 นะครับ กรุงเทพอยู่ประมาณ 2,000 นะครับผม ค่าส่งรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รับเองได้นะครับผมมาดูตัวรถมาลองขับก่อนได้ครับ ร้านเปิด ทุกวันเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับวันธรรมดาบ้างนะครับผมโทรมาก่อนนะครับถ้าจะมานะครับไม่งั้นไม่เจอนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ